วันพฤหัสบดีที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบ นาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี
ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ
รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วย ดร.ปกรณ์ หงษ์สุพรรณ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เลขานุการนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลเมือง หัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ให้การต้อนรับและแสดงความยินดี กับหัวหน้าส่วนราชการ และข้าราชการโอนย้ายมาเพื่อดำรงตำแหน่ง จำนวน ห้า ตำแหน่ง ในหน่วยงานสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ได้แก่นางสาวณัฐยา พลเสน โอนย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองการศึกษา นายประพัฒน์ ธีระอัศววัฒน์ โอนย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นายปรีชา ภูชมศรี โอนย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดประตูสาร นางสาวปรียาเกตแก้ว โอนย้ายมาดำรงตำแหน่ง เจ้าพนักงานธุรการระดับปฏิบัติงาน และนางสาวพรทิพย์มาลัยทอง โอนย้ายมาดำรงตำแหน่ง เจ้าพนักงานธุรการระดับปฏิบัติงาน ณ ห้องประชุมใหญ่ศรีมาลา ชั้น สาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี